คุณลองนึกภาพปิดไฟทั้งบ้านของคุณเนี่ยไม่มีอะไรใช้อะ คุณจะมีชีวิตยังไงสำหรับคนในเมือง แต่คนคนชนบทเนี่ยเขาต้องการแค่แสงสว่าง ยิ่งผมคิดว่าผมเอาภาพนักเรียนจะต้องเดินขึ้นบนดอยห้ากิโลพ่อแม่ต้องถอยโทรศัพท์มาใหม่เพื่อที่จะเรียนออนไลน์บริเวณรอบหมู่บ้านมีคลื่นโทรศัพท์แค่ที่เดียว
จำได้ว่าอยู่ป สาม แล้วก็มาเรียนต่อป สี่ ที่ระนอง ก็ครูขอหลักฐานการเรียน แต่เราไม่มีเอกสารทางราชการเอกสารบุคคลของเราไม่มี เราโกหก โกหกครูจนแบบไม่มีอะไรที่จะมาอ้างกับครูได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจบอกครูว่า หนูไม่มี หนูเป็นไทยพลัดถิ่น หนูเกิดที่มะลิด เกิดที่ปกเปี้ยน ครูบอก อ้าว ไม่ใช่คนไทยหรอกเหรอ นึกว่าคนไทยพูดไทยชัดนะ
การให้ความสำคัญกับเครือข่ายชาติพันธุ์เนี่ยก็เป็นรูปธรรมหนึ่งที่สะท้อนแนวคิดในการทำพรรคการเมืองที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นเราอยากจะเห็น นั่นก็คือเป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันสร้าง เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง ไม่ได้ไปฝากความหวังไปกับนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจคนใดคนหนึ่ง
จริงผมหมดหวังเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้ว ผมเคยเป็นนายก ผมมองว่าไอ้งบก็ ไม่มาก ระเบียบ ข้อบังคับอะไรจากส่วนกลางอะหยุมหยิมไปหมด ผมอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากสร้างสรรค์แต่มันติดด้วยกรอบด้วยกติกาไอ้ด้วยระเบียบพวกนี้จนผมรู้สึกอยากอ้วก เลยออกแล้วก็หลังจากนั้นผมไม่เคยยุ่งเลย เกือบยี่สิบปีจนมามีอนาคตใหม่นี่แหละพอก้าวเข้ามาก็เลยรู้สึกเอ้ยอันนี้มันคือความหวังแล้วอยากเดินต่ออยากช่วย
สิ่งที่สำคัญและผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมมากคือการได้สื่อสารได้พูดที่มันเป็นปัญหาที่เราทำมาตลอด ยี่สิบ ปีสื่ออาจจะสนใจบ้างไม่สนใจบ้างหรือว่าผู้มีอำนาจสนใจไม่สนใจบ้างฝากให้เขาพูดอ่ะเขาอาจจะพูดไม่เข้าใจอย่างที่ที่เราเป็นปัญหาอยู่แล้ว เรื่องของปัญหาสัญชาติอย่างเงี้ยปัญหาที่ดินป่าไม้อย่างเงี้ยไฟฟ้าถนนอย่างเงี้ยผมคิดว่าที่ผมพูดคือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยผมตามมาตลอดแล้วหลายๆเรื่องเนี่ยพอออกนอกห้องประชุมเนี่ยเพื่อนๆสสเขาก็มาถามว่าเอ้ยมีเหรอมีจริงเหรอเป็นอย่างนี้อยู่เหรอเนี่ย
ถ้าถ้าถามว่าเรื่องที่รู้สึกว่ามันใช่แล้วมันรู้สึกโดนใจมากเลยก็คงจะเป็นเรื่องที่เอาปัญหาไทยพลัดถิ่นเข้ากันมาธิการของอาจารย์ปิยบุตร อันนั้นประทับใจสุดได้บัตรประชาชนเป็นพันคนบัตรประชาชนไทยนะคะ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำได้ มันเป็นพรรคเดียวที่ใส่ใจในการแก้ปัญหา
สิ่งที่เราได้รับฟังเสียงสะท้อน เวลาไปพบปะพูดคุยกันในพื้นที่ไป ก่อกองไฟนั่งพูดคุยกันพี่น้องชาติพันธุ์ก็ได้สะท้อนความรู้สึกที่มีต่อพวกเราที่มีต่อพรรคเขารู้สึกเขาเป็นเจ้าของเป็นส่วนหนึ่งของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลในวันนี้จริงๆเขาสามารถมีตัวแทนของพวกเขาจริงๆไปนั่งอยู่ในสภาเป็นครั้งแรกที่มีผู้แทนราษฎรที่ประกาศตัวเองอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นผู้แทนราษฎรที่มาจากพี่น้องชาติพันธุ์
แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพรรคอ่ะมันรู้สึกหวงแหนพรรคขึ้นมาเขาเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามีมีอีกองค์กรหนึ่งที่มาช่วยเป็นมือเป็นเท้าเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมอยากจะถามคนไทยทุกคนพี่น้องคนไทยทุกคนที่มีสัญชาติลองกลับไปเช็คตระกูลของตัวเองสักห้าชั่วอายุคนท่านเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นเชื้อผสมไม่ว่าเชื้อแขกเชื้อมอญเชื้อจีนเชื้อเขมรเชื้อมาลายูเชื้อกะเหรี่ยงเชื้อมงเชื้อคนลาวไม่รู้ว่าเราส่งเราเวียงไทยยูนานไทยเขินไทยลื้อไทยยองเพราะนั่นก็คือแท้จริงแล้ว สังคมไทยคือมันเป็นสังคมที่หลากหลายชนชาติหลากหลายชาติพันธุ์
ทุกวันนี้เนี่ยนอกจากเราไม่ดูแลเขาไม่ปกป้องเขายังไปรังแกเขาอีก
กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ของอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลเนี่ยมันก็สะท้อนนะครับความคิดพื้นฐานอันหนึ่งที่เราต้องการสร้างพรรคที่โอบรับความหลากหลายบนความคิดความเชื่อร่วมกันก็คือความเสมอภาคเท่าเทียมของประชาชนทุกคนนโยบายสำคัญเลยคือการผลักดันกฎหมายเพื่อให้เกิดการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์
มันต้องปลดล็อกเรื่องที่ดินให้พี่น้องสามารถมีชีวิตอยู่ตามวิถีของเขา
เมื่อท้องถิ่นมีอำนาจจัดการตัวเองเนี่ยพี่น้องชาติพันธุ์ก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางตัวเองได้
มันสามารถทำถนนสามารถทำไฟฟ้าสามารถทำมาหากินที่มันถูกต้องตามกฎหมายได้เนี่ย
รวมถึงพรบชาติพันธุ์ที่ไม่ได้มองพี่น้องชาติพันธุ์เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตแต่เป็นพลเมืองที่มีสิทธิเสมอภาคกันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินนี้เสมอเหมือนกันไม่ใช่เป็นแค่กลุ่มคนที่มีสถานะเหมือนกับว่ามาขออาศัยแผ่นดินไทยนี้อยู่
สิทธิของพลเมืองสิทธิของทุกคนที่เป็นชาวไทยที่ใช้คำว่าคนไทย ไม่ควรได้จากการขอ
หลายพื้นที่หลายชุมชนอยู่กันมานานเป็นหลายร้อยปีนะครับแต่ด้วยกฎหมายและวิธีคิดของรัฐสมัยใหม่ของไทยเนี่ยลิดรอนสิทธิเสรีภาพออกไป
เราไม่ลุกขึ้นมาสู้เราไม่ลุกขึ้นมาเรียกร้อง ไม่ลุกขึ้นมาแก้ แล้วเรามีแต่ฝากฝากเนี่ย เมื่อไหร่ปัญหาเราจะถูกคลี่คลาย
อย่ารอคอยความเปลี่ยนแปลงแต่จงมาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงด้วยกัน
ไม่มีพรรคไหนไม่มีใครที่จะขี่ม้าขาวมาช่วยคุณหรอก
เราอยู่เฉยนิ่งเฉยไม่ได้แล้ว เราต้องออกมาพูดเราต้องออกมาสะท้อนให้ปัญหาของเราได้รู้และแก้ปัญหาถึงความเหลื่อมล้ำและความเท่าเทียมในสังคมครับ
ผมมาในฐานะของพี่น้องชาติพันธุ์และผมหวังว่าเราจะมีสสชาติพันธุ์ในพรรคก้าวไกลที่เพิ่มมากขึ้น